โยกลุกขึ้นโยกแล้วกันกระโดดสก่อนจากช่วงหนึ่งกระกันครับ สวัสดีแฟนๆทั่วประเทศด้วยนะครับที่ชม stream ไลฟ์สดนะครับคืนนี้นะครับผม สิบนิ้วพนมก้มกราบวิงวอนนกพงศกรละมาวิงวอนแฟนนักร้องน้องใหม่ละขอเป็นตัวแทนอนุรักษ์เสียงแคนเสียงพิณเสียงลำจากเด็กบ้านนอกเคยทำไรทำนาจากพ่อแม่มาสู่ตัวคนเดียวทิ้งคอยทิ้งอันนี้ละทิ้งหาทิ้งเที่ยวชีวิตโดดเดี่ยวบนเส้นทางศิลปินมนุษย์ทำอินที่พอบินแรมร้อนคำไรก็นอนออกคอนไว้ริมทางแต่ชีวิตยังหวังแม้มันเลือนลางเสี่ยงโชคตามทางระวังเป็นหมอลำแต่เล็กจนโตโออนิจจา โอ ละโอ แต่เล็กจนโต อนิจจาพรสวรรค์เกิดมาชอบเสียงเอกเสียงลำวันนี้มาขอให้แฟนช่วยจำชื่อเสียงเรียงนามละนกพงศกรวอนพระช่วยเปิดขอสวรรค์ช่วยดลเส้นทางมืดมนช่วยส่องหาลูกนี้ขอพรหลวงพ่อท่านแม่ธรณีคุ้มครองลูกนี้ยามเมื่อตอนร้องลำขอให้แฟนรักขอให้แฟนหลงชื่อเสียงมันคงอยู่ในดงแสงสีลูกร้องลูกเต้นอยู่บนเวทีช่วยเป็นราศีและมีเสียงปรบมือชื่อนกพงศกรและจำไว้เถิดแฟน โอ้ เข้ามาได้อยู่เด้อแม่ โอ้ คือพงศกรและจำไว้น้องแฟนขออยู่ในอ้อมแขนแฟนช่วยปราณีได้ยินเสียงหลับคิดถึงผมทันทีพงศกรคนดียินดีรับแฟน แดดไกลๆสิอยู่ใส่ก็แล้วแต่ แดดไกลๆสิอยู่ใส่ก็แล้วแต่ก็พ่อแม่เอื้อนใส่ลูกใส่ลาสิเท้าหาทางข้างหน้าสิทนแจ้งผิดโอ้พงศกรบ่ลืม แฟนซอยลง ตามคำร้อง ขอเสียงผู้สาวบ้านเมืองใหม่นะครับ ขอบคุณครับผม ผู้สาวน้องลุงมดพร้อมเด้อครับ พี่น้องชาวศรีบุญเรืองครับขอบคุณครับ ช่วงนี้มอบพิเศษให้วัยรุ่นหน้าเวทีนะครับผม เป็นเพลงของเรื่องบ้านเฮาครับหัวโคกอยครับ มัวเฮียมึงแต่รอมันทาปากยางน้ำเคยกันเลิกมันจับทุกที่พาไว้ขึ้นตามขึ้นเห็นลำลึกขึ้นแต่รัวสิเป็นรอบไฟสมัยสมัยมอเตอร์ไซค์ที่ตัวแดงเนียเดี๋ยวนี้ต้องดูเดี๋ยวนี้ต้องเดีย ดูเรียนเรียนนอนเรียนออกมาสักคนทางยุคว่าที่ทาดูพระสราตามสราตามเขา อยู่เป็นนาแสงผู้แสงเขา ต้องระวังเอาไว้มาดึงโกมาเรียนให้ตรงเล่นกันคือสักนิด อย่าเสพติดผมคืออาเกียคนไม่ตามกับเพียงโกเกียเรียระวังคอยเกียต้องใจต้องรอ ส่งวิ่งวอนแต่รุ่นนุ่มสาวแต่ชอบลงดาวกับโอ้ยโตซับโอ้ยกีฬาพัฒนาตรงลงเป็นความสองต้องเพราะลงใส่ ขอเสียงคนโสดดังๆหน่อยจ้า ครับ โอ้เฮียมึงรอมันทา มายางนามันเคยกันเรื่องมันจับทุกที่พาอ้อยขึ้นตามขึ้นอ้อยเป็นลำลึกขึ้นแต่รัวสิแต่รุ่นรอบเฟรทำไมสองใจ มอเตอร์ไซค์ที่รัวแดงเนียเดี๋ยวนี้ต้องดูเดี๋ยวนี้ต้องดี ดูเรียนเรียนดอนเรียนเรียนออกมาแต่คนทางยุคมันเป็นที่ทาดูพระสราตามตาตาเขาเรื่องเป็นนาแสงรู้แสงเขา ต้องระวังทางโอ้ยมาเดินโค้งมาเรียนไอ้ตรงแน่อันนี้อันคือสักนิด อย่าเสพติดผมคืออาเกียคนไม่ตามกับเพียงโดนเบียเรียระวังคอยเกียต้องใช้ต้องรอส่งลิงบอลมารุ่นนุ่มสาวแต่ชอบลงดาวกับโอ้ยโตจอโอ้ยกีฬาหรือพัฒนาตรง เป็นความสดของเพราะลงใจ เอายาวยาวยาวครับสาวแหล่น้ำหัวน้ำผู้ ขอบคุณครับผม ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาวานได้พบโลกคืนนั้นสุขสำราญพบงานมาป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์มันเพ็ญร้องเพลงสีอายขอฝากน้ำน้องฝากไว้ตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ ไอ้นี้จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความรักให้สดใสยันแต่น้องคนดีบ่เห็นใจหรือที่ว่ายากจน คนบ่ มี ไอ้จะหาเงินทองไปขอแต่งถ้าน้องแพงไอ้พร้อมจะไปพร้อมขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันนี้มา ขอเสียงแดนเซอร์หน่อยครับ ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาวาได้พบโลกคืนนั้นสุขสำราญพบงานมาป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญน้องเป็นสีอายขอฝากน้ำน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ ไอ้นี้จากบ้านนามาหาน้องหวังประคองความรักให้สดใสยันแต่น้องคนดีบ่เห็นใจหรือที่ว่ายากจนคนบ่ มี ไอ้จะหาเงินทองไปขอแต่งถ้าน้องแพงไอ้พร้อม จะไปขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้นวันนี้มา ผู้สาวบริสุทธิ์นี่มาขอเสียงดังๆนะครับ ขอกอดแกเอาสักคืนขอกอดแกเอาสักคืนไม่เสียเป็นหมื่นบ่ทำไรกอดน้องยามใดจะยอดเหรียญทุกคืนว่ายังไงวันคืนสิตกลงบ่ละนางโปรดจงเห็นใจบางคนนี้นาหัวใจกระดาษคนสวยใส่เสื้อสีแดงคนสวยใส่เสื้อสีแดงพี่รักน้องแดงน้องเชื่อบ้างไหมขอเป็นเจ้าของหัวใจจะลาถือไหมเนื้อทองหรือว่ามีคนจองระบอแม่แดงอับคำพี่คิดอยากลำก็กอดให้นำหัวใจกระดาก็กอดให้นำหัวใจกระดา ขอกอดยอดเหรียญทุกคืนเสียเป็นหมื่นเป็นแสนไม่ว่าได้กอดคงชื่นชีวา ได้กอดคงชื่นชีวาที่แลกเรียนมาก็หวังจะยอดกอดนางมาแล้วแล้วแล้วภาษาพี่คงสมุน ลุ้นลุ้นลุ้นตาได้ลุ้นพี่คงสบายพี่ละพี่แห่งไรพี่คงไม่ไกลถ้าได้กอดนางมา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 เถิดนะมาให้พี่กอดคนตาบอดกอดมันก็ บ่อุ่น รักใจหลุนรักน้องรักสีหายที่ได้ห่มผ้าห่มยามหนาวที่ได้พ่อพี่น้อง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 รักน้องไอเห็นแผ่นมะนาวมะนาวของขวัญเมืองแน่พระนางเอ่ยสู่เอ่ยแฟนเอ่ยสู่เอ่ยแฟนเอ่ยอยู่เฉยๆนะนางยาสิรินไอ้บ่ได้กินนางยาสิยานได้กอดลงข้างก็ยอดเยี่ยมบ่อันสิเบิดเป็นพันกระดาวแล้วสิเบิดเป็นพันกระดาวแล้ว ราคา แฟน ขอเสียงคนพยาหัวเนี่ย เมื่อจากปากฟ้า ลำบากทางอีสานเห็นบ่ตาหวานแต่อายอยู่บ้านนา บ้านนี้เจ้า คือสินั่งมองน้ำตา ยามเมื่อฟ้าบอกทวนขึ้นเทิงบนแนมบนน้ำย้อยแดดแดดคอยยามแลง ดอกคำแพงคือสิงงใจสับสน ถ้า คนแล้วล่ะอายอีกบ่โดน จะกลับมาหน้ามนยามมองบนในหัวใจ อายคิดฮอดเจ้า หรือนางคิดฮอดพี่บ้า โอ้อยากจากไปนี้น้องพี่ดำเปลี่ยนใจ มาทำงานจ้างเก็บเงินสุขขอสมัย มีเงินทองเมื่อไร จะไปสู่ขอเอวบาง นั่งเบิ่งแต่ฟ้าที่ฟ้าเงาเรียงไหล น้ำตาไหลส่วนหัวใจยังอยู่กับนาง อยากแต่เจ้านั้นถึงไปเห็นได้ตา อายเอิ้นสั่งนางมากลับมาอย่าลืม อายเด้อ นางเบิ่งแต่ฟ้าที่ฟ้าเงาเรียงรายน้ำตาไหลส่วนหัวใจยังอยู่กับนาง อยากอ้าวแต่เจ้าลังถึงไปเห็นได้ตา อายเอิ้นสั่งนางมาสักมาอย่าลืมอายเด้อเปลี่ยนความลบเปลี่ยนความ ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้แดนเซอร์หน่อยครับ ยานแต่เจ้านั้นถึงไปถึงได้ตามอายเอิ้นสั่งนางมาทับมาอย่าลืมอายเด้อ เอาแถมให้เด้อนะเด้อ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  จะอยากเดาน้ำเขาหน่อยก็ได้ นะนางนะนะนางนะ เอาอย่าผ่ากลางมาหลายเนาะอย่าไปฟังบ่ออก เดี๋ยวลงยางลงไปหานะครับแป๊บเดียวนะครับผม ครับพี่น้องก่อนอื่นนะครับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณเจ้าพระภิกษุสงฆ์สามเณรทุกรูปทุกนามนะครับผมแล้วก็ขอกราบสวัสดีนะครับคณะกรรมการการจัดงานนะครับทุกท่านพร้อมเด้อแล้วก็พอบาทสะพานเมืองบ่ว่าที่เป็นท่านนายอำเภอนะครับท่านนายกท่านรองนายกนะครับผมท่านกำนันเด้อนะครับผู้ใหญ่บ้านทุกๆหมู่บ้านแล้วก็พี่ๆเจ้าหน้าที่นะครับทุกๆหน่วยครับที่ดูแลความสงบให้กับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรในทำการแสดงนะครับในค่ำคืนนี้และที่สำคัญครับขอกราบลงแถบตาพี่น้องชาวหนองบัวลำภูที่น่ารักสูงผู้สุขคนครับ มื้อนี้ถือว่าเป็นบุญอันยิ่งใหญ่นะครับปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับของพี่น้องชาวหนองทุ่งมนนะครับวัดวิเศษมงคลนะครับมื้อนี้โบสถ์งามงามครับพี่น้องครับ นกพงศกรเห็นแตะเมื่อคืนแล้วล่ะเพราะว่าเมื่อคืนมาให้กำลังใจหมอลำปฐมบันเทิงศิลป์กับทีมงานนะครับผมมีหมอลำสามมือนะครับมือแรกเป็นหน้าที่ของคุณพ่อวีรพงษ์วงศิลป์หมอลำศิลปินผู้ไทยนะครับมือคืนนี้หมอลำหมายเลขหนึ่งนะครับหมอลำแถวหน้าของเมืองไทยเลยคุณพ่อดาบสอนนำทรมานความสุขมาฝากพี่น้องนั่นคือหมอลำปฐมบันเทิงศิลป์ครับมือนี้เป็นหน้าที่ของหมอลำลูก <laughs> หมอลำลูกหมอลำลูกศิษย์ลูกหานะครับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับฝากเป็นส่วนหนึ่งในดวงใจของพี่ของน้องนั่นเด้อนะครับหมอลำเป็นฤดูกาลปีที่4นะครับพี่น้องชาวหนองทุ่งมนพี่น้องชาวเมืองใหม่นะครับพี่น้องศรีบุญเรืองอาจจะมีหมอลำหลายๆวงในดวงใจมีศิลปินหลายๆท่านในดวงใจอยู่แล้วครับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับขอเป็นแค่เศษเสี้ยวเดียวในใจของพี่น้องฝากเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องศรีบุญเรืองอีกจักคณะหนึ่งในเด้อพี่น้องเด้อ
เอาสวัสดีพี่น้องครับสดๆอารมณ์ไส้หลายจากโลกนะครับพี่น้องแฟนขอบคุณทุกความรักทุกกำลังใจจากพี่น้องแฟนที่ส่งมอบให้ศิลปินหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรในค่ำคืนนี้ครับแฟนๆครับ
เมื่อคืนก็มาดื้ออยู่หนาหานฟังนี่ละ เห็นพี่น้องมาหลายครับเมื่อคืนนี้นะดีอกดีใจคิดในใจได้เองไม่มืออื่นเสียงวิหคมาเห็นพี่น้องสิมาเบิ่งบ่น้อยสิเป็นจังซี่บ่น้อย
มาคือเก่าหนลา
แม่นครับมาคือเก่านะครับผมเพราะว่าเป็นบุญใหญ่
ครับ
นะครับ
และอีกอย่างหนึ่ง
อะไรครับ
เป็นงานฟรีครับ
ก็คือ
โอ้หยอกเรื่องเนี่ย
วันนี้รับเรื่องพักผ่อนทั้งเรื่องขอนแก่นนะครับเฉลยอารมณ์หวังว่าพี่น้องจะอยู่เป็นหมู่กันหอดสอดแจ้งหมอลำสีหกเดือนมืออยู่โคราชพี่น้องเดินทาง330 กิโล
แม่นครับ
นะครับแต่ว่ากสิดันอยู่ให้หาพี่หาน้องน้องบนพูดจนมาฝ่าแจ้งที่นี่จากการโบราณขอเสียงคนที่อยู่หอดสอดแจ้งนะครับ ปาด อ่านห้องหลังๆเนี่ยมาสั่งสารเนี่ยตี 3เด้อ นะครับผมเดี๋ยวจะน้อยเอาแล้วเราไป เอาแล้วเราตีมาบักลาวมาบาเลย
ตัวการเสียเวลาในช่วงนี้ครับพี่น้องแฟนครับขออนุญาตบอกบุญพี่บอกบุญน้องครับทางศิลปินพระเอกบางส่วนออกไปหาพี่หาน้องถือว่าแพ้จตุปัจจัยนะครับร่วมทำบุญกับทางวัดวาอารามของเราเมื่อนี้เป็นคำขึ้นสุดท้ายครับหัวหน้าครับเป็นคำขึ้นสุดท้ายอยากพี่น้องได้ร่วมทำบุญกับทางวัดวาอารามของเราประกาศได้ โอ้ยเสียงมันก็เป็นจังสันเนาะ เขาบอกว่าเป็นอย่างเสียงคนเรื่อง
ครับมือนี้นะครับผมและครับทุกๆมือนะครับคณะกรรมการนะครับรวมกับหมอลำเสียงวิหคอยากให้พี่น้องมีส่วนร่วมในการทำบุญนะครับพี่น้อยครับโอ้พี่น้อยว่าสั่น พี่น้องครับนะครับผมพี่น้องนะครับผมมือนี้มาเบิ่งหมอลำแล้วมาจากหลายๆสถานที่อยากให้พี่น้องร่วมบุญกันเพราะว่าการฉลองโบสถ์นี่บ่แม่นมามีอยู่เรื่อยๆแล้วพี่น้องเด้อ100 ปีจะมีเทนึงมีวัดหนึ่งนะครับผมถือว่ามือนี้ได้ต่อยอดบุญกับท่านเจ้าภาพทางคณะกรรมการของห้องพร้อมครับนกและเสียทีมงานพระเอกนะครับพระเอกบางส่วนแล้วก็ทีมงานน้องๆแดนเซอร์บางส่วนออกไปบอกบุญพี่น้องฮอดหมอฮอดทีครับพี่น้องมีเงินบาทหนึ่ง2 บาท20 บาท100 บาท1,000 บาทตามศรัทธาตามกำลังของพี่ของน้องบ่ได้บังคับเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นมาอันว่าบุญกุศลนี่บ่แม่นแนวปันแจกมันบ่แหกออกได้คือจังไม่พากลางครับคือจังคำเขาเลยล่ะผู้ใดกินผู้นั้นก็อิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องไปปุ่นผู้บ่กินมีหน่อยเฮ็ดหน่อยมีหลายเฮ็ดหลายตามกำลังศรัทธาของพี่ของน้องบัดนี้สิให้ทีมงานพระเอกของเฮาครับย่างออกไปหาพี่หาน้องฮอดบ่ฮอดที่เอิ้นเอาลูกเอาเต้าเด้อพี่น้องเด้อเอิ้นเอาลูกเอาหลานนะครับผมเบิ่งแย่งซอยกันนะครับจับมือได้ถ่ายรูปได้นะครับทำไมแยกจับหำเขาเด้อ
เป็นแล้วก็ไปจับครับ
มันโหดเบิดแล้ว
ทั้งหัวทั้งเหนียดเลยยังจับ
นะครับผมเอาน้องๆที่ออกมาทีหลังกันทยอยออกมาเด้อลูกนะ
ลาย่างมาทัวมาถึงเด้อพี่น้องมาหลายแห้งเลย
ครับ
ย่างไหนว่าสุดเด้อครับแห้งเด้อ
มาลายย่างไปว่าผู้ใดนอนหลับมาปลุกเพิ่นเลยนะลูก มานั่งมาเบิ่งหมอลำมาเบิ่งหมอลำ มาปูสาตะเพียงคุณ
เนี่ยปัดหมอลำของเพียงก็คือกูสาเพื่อสั้นปะเดียว โอ้
เพิ่นยับซื่อๆเดี๋ยวอะไรเนาะ
เรื่องไทยเบิด
อย่าเป่าเมื่อได้ลงอายก็น่าเสียออกนะครับ พี่โอ้พลเมืองดีผู้เบานะครับเอาโทรศัพท์มาแกงนะครับโทรศัพท์นะครับผู้ใดทำโทรศัพท์เสียนะครับใครทำโทรศัพท์เสือ โอ้เสีย โอ้ยนอนตก นะครับ ซัมซุงเหรอไม่ว่าเอกอ่านเปิดอ่านบอก
โอ้ยบอกเลย เป็นจะไหนก่อนเดี๋ยวนี้ซัมซุงมาละ
นี่หรอซัมซุง
ซัมซุงหน้าจอแตกว่ามันทงหน้านี่นะพี่น้องครับ เพียงตั้งหลังเป็นสีทองฮะ
ฟิล์มเขาแตกซื่อ
เรื่องสีเรื่องหน้าจอเป็นรูปของผู้หญิงนะครับ เพราะผู้สิครับย่ำไหลบัวถาม ไม่ใช่นะครับ
นะครับหน้าจอแตกลายงานะครับ iPhone ซัมซุง ซัมซุงนะครับผมโทษเด้อนะครับผมมารับได้ด้านหน้าเวทีนะครับ เป็นโมเมนต์ของเขาครับ